ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าซอฟต์แวร์คืออะไร ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ถึงประโยชน์จากการใช้งานซอฟต์แวร์กันค่ะ ประโยชน์จากการใช้งานซอฟต์แวร์นะคะ นักเรียนจะออกเป็น สาม ด้านด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง ด้านการศึกษา สอง ด้านความบันเทิง และ สาม นะคะ ด้านความสะดวกสบายของผู้ใช้โปรแกรมค่ะ เรามาดูด้านแรกกันเลยนะคะ นักเรียน ด้านการศึกษาค่ะโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ นักเรียนจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นค่ะ และยังสามารถทบทวนได้หลายๆครั้งด้วยนะคะสำหรับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เคยรู้จักนะคะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย เนื้อหาบทเรียนนั้นๆนะคะ นักเรียน ข้อสอบก่อนเรียน ข้อสอบหลังเรียนค่ะ และในบางโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ ยังมีเกมสนุกๆให้นักเรียนได้เล่นด้วยค่ะและการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนในการหาความรู้ ไม่ว่านักเรียนนะคะจะอยู่ที่ไหนนะคะ หรือว่าเวลาใดนะคะ นักเรียนก็สามารถศึกษาหาความรู้ได้ในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูโปรแกรมนะคะที่อำนวยความสะดวกในการเรียนของเรานะคะ เช่น โปรแกรมแรกนะคะ โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ นักเรียนนะคะอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะคะ โปรแกรมต่อไปก็คือโปรแกรม Excel นั่นเองค่ะ เอาไว้ใช้ในการคำนวณเลขนะคะ หรือว่าการสร้างตารางการทำงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโปรแกรม PowerPoint นะคะ ใช้ในการนำเสนองานค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูประโยชน์ในด้านที่สองนะคะ ด้านความสะดวกสบายของผู้ใช้โปรแกรมค่ะ จะทำให้การทำงานในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สะดวกสบายและมีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ จะช่วยผ่อนแรงนะคะ ในการทำงานของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายนะคะ ในด้านการทำงานบ้านนั่นเองค่ะ เช่น การใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ แทนการกวาดบ้านค่ะ แล้วก็นะคะ การใช้เครื่องซักผ้านะคะ แทนการซักมือนั่นเองค่ะ จะช่วยประหยัดแรงและประหยัดทั้งเวลาเลยนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ จะเป็นประโยชน์ในด้านที่สามนะคะ ก็คือด้านความบันเทิงค่ะ ด้านความบันเทิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะคะ จะช่วยลดความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ นักเรียนและทำให้นะคะ เรามีเวลาพักผ่อนกับคนในครอบครัวด้วยค่ะนักเรียน ในปัจจุบันนะคะ ระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้รวบรวมเอาสิ่งต่างๆนะคะ มารวมไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อว่ามัลติมีเดียนะคะ เรานะคะสามารถดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกมนะคะ ได้หมดในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเลยค่ะ นักเรียนคะประโยชน์ของซอฟต์แวร์นะคะ ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ หากนักเรียนนะคะนำไปใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ก็จะเกิดประโยชน์ค่ะ และตรงกันข้ามนะคะ ถ้านักเรียนนำไปใช้ที่ผิดประเภทนะคะ ก็อาจจะเกิดโทษได้เช่นกันค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ